เต้นกันไปแซงหลังว่ิกเลยวอนนี้มีทรงแตงระม่มายนะเนี่ม่เสียก็ต้องไว้ก่อนะมีกฎการกักรการในนีที่เป็นต่อนะผมลว่าาราคะแนนขนาดนี้สงรนม่รูระดับอยู่ระดับที่สิบสเลยนะส่วนต้นโพลี่ระดับสี่เลยะแ่ อานี้ไม่ชนะนี่ตโพนี่สึงเสียโอกาสที่จะเป็นลู้ช่วท้ายเลยแต่แล้วนะนนลวนี่บาดีเหนือเกะนี่หน,นะนุ่มขัเนเคลียร์ล้บใหม่เนหนุ่นี้บอสโมนเข้ามาได้เลยเงตันได้นะไงงด้ไเตมไตีบว่โหวตได้เตยเตยเตยเราดูีเตยเลี้ยตเนเ

ทางขวาลูกนี้เอาบอลโกกระพือจะมีทางด้านหนุ่มตัวน้อย2 0พันั่นเลยทางทีว่ใหม่เส็เส็ตโกโาลูกนี้แ่ไม่อยู่เลยพอตกพื้นเลยนะเดีววันนี้ประธานกด้ินเจ้าเกาวตูงจับู้ทุกคนเป็นไง Wow người mọi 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 người đi แดตังเรียกว่าแดสม้างศรษฐลักษน in <Yeah, right. at ี่ะทตงันเลยะโอ้โหศลนี่ทำกต้านได้อย่างดีนะบอกเลยันี้ิงเล่นได้แล้วแม่ตัวสกัดขอตึ้งอัดนี้ไม่ผ่านแล้วแมโหอได้แล้วต้นโพอยาศนี้จกเลยูไปดุ อ่าเราตื่นเล่นไปไปไปลงใหม่ๆเดี๋ยวน้วอ,อ้นไม่เห็นลูกนี้นะเอาหมอบมออ่ดนขาใหม่ไม่มีใครแล้วไปเกมกเหมอที่ถึงตวอรลนวซึ่ต่อไปนี่อย่าดเพลินนกับเพ่อกับพลมที่ไหนครับหน้าตาปากในโกหกๆเลยนะเราแข่งขันได้เลยนะเก็บจากได้สองก่อนนะสหรับ เพงนีนที่ร้วชนะมาแล้วสามแต้มแรกนะครับที่เลยก็ซื้อตัวทีเด็ดหอีกินตะปอครับการบ้านนะแพ้ไปก็ไม่น่าเชื่อแบบที่แล้วอยนี้โหนมาผมต็อไปเลยนะมึกเตองเต็มเก็มประตูเต็นะทางะสายเตยเตย

เลยเจอแล้วแต่ยังไม่เต็มต่อดูตัวเลขขึ้น่าหมิวมึงช้าแล้วแม่เริ่มโดนเริ่มโดนอะไย่ำเลยหมิวยอะลูกสิแต่โอ้โหเลยเศร้าร้ายพอโดนน้อยกว่านะหนุ่มเห็นได้ชัดเลยนขึ้นหลังแต่ว่าจะมีโอกาสได้จบเหมือนกันนะระวังนะต้นโพทำไม่ได้แล้วปวดตาตัวเอง

ไรแต่ผมก็ใส่้วครับแล้วเมแล้วเล่ไปแล้วเห็นร้านที่เป็นทีที่มีเพื่อนใส่แว่นสองท่านนะวันนี้ไม่มาท่านหนึ่งเนี่ยหายไปแล้วเอ็ดการ์ดาวิถูกตองผมเจมส์ต่อครับได้สิบหายไหมเจ็สเจมยุ่งเพื่อนเนี่ยคืนหลังเลยเซราิคุณ หัวนั่นแน่ดูตั๊กตขึ้นมาบิลคบเลยนะโบ้น้ำเลยดที่นี้ถึงเียร์ติดตัวอย่างที่บอกครับถ้าปตูยิงเข้าไม่นับนะครับไม่ได้นะโดยแต่คะแหรือว่าโดนอะไรบางอย่างครับที่เป็นวัยวาของมนุษย์นะผมถึงได้ได้ยินกับคุณนะคุณเต

เอาฮะพี head, ่โกไม่รอเไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยนูเปลี่ยนอะไพี่โยังมาอยู่ไม่อยากออกครับคูณมาเอาเส็ตทีิงไปได้ไปล้วนนี้เบเไหไปไม่ได้เอาแล้วได้ถึงกับเซ็เซ็ดีข้วเ โอ้ยตนโพนี่มาเป็นชุดๆเลยมาเป็นได้ไข่เปนเือเลยฮะอยู่นี่สันไม่พออโหไม่ตรงเก่าเลยติดเกมต่ไม่ดีนะครแต่ไข่ยังไม่เจอต้นัพหรือว่าเตรละลวก็ตามอ่ะเอ้ยเลยฮะเอ้าลูกนี้อู๋นานะไข่สีรลฐาทีครับต่าเกือบเต้ม เดียวต้องดิช้าครับเดีวเดีวดินแล้วใช่ไหมครับเตรียมจะต่อนะครัุ๊บฮงหงุดุดต้องต้องเองครับเต่นะครับแล้วเกมร้บมาดีนะครับอัิ

เอาเจียวลงมาแล้วแม่เอาพี่โหายใจ้ากแล้วเรียกผิดโยเลยเดียวลงไปแยกอนด้เลยแม่เอาของนี้ไปตาาแล้วแม่ตนารับดูตอนนี้เกาัจนแล้วมีเท่าไหร่ใช้ท้หมดแล้วเสร็จแล้เรื่องารักจนจริงนะแต่ก็เป็นต้นโที่เอเกมได้มี่วนนนันไม่มีประตูลงยิ่งดได้านลงเอาลุง่รู้กันระโง่ขนาดเอา เอาเอาเอาต้อหัวเไปแล้วเอาไ้วโอ้โหโยนมาดกองชาให้เสียงแล้วโหแม่โหโยนไม่หูไม่ไหลครับยนาาครับคาต่นาดูน่รับ้ยนีสัเตไปเลยนี่กองเฟมกันนะ เริ่มเตะแล้วเริ่มไม่ทันแล้วนี้นี่บาผมปักได้แล้วเต่นี้อย่างเดียวแล้วนม่ดีเลยแล้วับเอาแล้วตายแล้วโคตรอ๊เอาั้งีเขากลามาทิ้งทิ้งใจนี่ไหมายเแล้วแลยูกฝักแล้วนะรุ่นนี้ระยะลลายรุ่นี้ไม่ควรเลยนะไดครับนนี้ตรอนไม่มาน เป็นระยะนี้ก็สอนพ่อเลยจบปีนี้ทุกที่มาแลครับตัวยวดทุกตัวไปแวครับครับเ ไปดีก่นใน,น,น,นะระลอเต่าปากเลนะถึงวัชุดนีนด้ สวยครับรูนีมาทีอ่ครับอ่าอาบบอลอยู่ได้อยู่ครับเข้าขวาหักเข้าในมาติดแล้วอ้าวติดแล้วอ่าเทียร์ทิ้งเน,นเลยอะ ตอนนี้อยูชท้ายเกล้นะรักนะสามนาทีแล้เนะต่อเพิ่มเวลาบาดเจ็นะยังไหวนะเศรรักวันนี้าดีนะบอกเลยแคับชแก้เกมนใช่บอสา่ันเลยวันเน้นัรถักมาเลยฮะวันนี้ฮะเรั سلام <applause>

ใส่ไปลากเป็นงานแบบประตูยี่ห้อตัวเดียวนะจะเป็นกระโโบทับอยู่นะสายเกลียวบ้าแล้วมั้งเดินมาเต้นโผล่ดิ๊ดดิ๊ดตัดเชือกตาบ้าตัด 我比他拿标，标、啊。 ไล่เกมนั่นเองก็รัก ตลอดตัวที่ดูดินสีัดเลื่อนบได้น